แล้วมาดูเที่ยวที่21ครับประเภทเปลี่ยนสายน้ำให้ท่านผู้ชมเป็นเรือ40ฝีพายถ้วยขอครับถ้วยขอครับท่านผู้ชม รองชนะเลิศ เป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำสีแดงครับเจอเรือเขาวงนาวาวีสปอร์ตครับร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วแมวเก้าชีวิตจากเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีทีมงานของท่านบุญอ้อมดอกดวงไอ้หนุ่มหน้ามน คนเมืองอุบลราชธานีครับอยู่ในร่องน้ำสีแดง วันนี้โคจรมาพบกับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานในนามของเขาวงนาวาวิทิสปอร์ตทีมงานของเสียกุยนะครับอธิราชพนมศรีนะครับเป็นผู้จัดการเรือวันนี้เที่ยวนี้ถ้าชนะก็แสดงว่าได้เข้าชิงแล้วครับเขาวงแต่ถ้าแพ้ต้องไปวัดดวงกันอีกครั้งหนึ่งว่ารอบที่3กับตะเคียนแก้วใครจะเป็นใครเอาละครับตะเคียนแก้วแมวเก้าชีวิตพี่น้องจาก บ้านโพนงามตำบลหนองบ่อบ้านเดียวกันกับปอฉลาดน้อยส่งเสริมนะครับบ้านหมอลำด้วยนะครับคู่นี้
งานตรงนี้นะครับหรือว่าท่านคุณวิทยาธรบุญไกรสอนนะครับแล้วก็กราบขอบพระอ้าว
หลังจาก ออกมาแล้ว
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมกำลังตั้งตาหรือเที่ยวนี้ให้ดีครับตอนนี้ยังคงที่สุดที่ที่อยู่เจ้าแม่ตะเคียนแก้วเจอกับเขาวงนาวาโอ้โหทายาทมาของพี่น้องคนนี้ยังสมัครเกินยังสมัครอยู่ถึงตอนทุนแรกยังไม่มีใครจะเปรียบเสียเปรียบตอนนี้เขาวงนาวาเป็นแบบโคกินที่โจกินแล้วก็ถามว่าเขาวงเป็นอะไรตะเคียนแก้วเบียดจี้ตะเคียนแก้วเบียดจี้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 มาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเจอเขาวงนาวาไม่ธรรมดาแล้วเขาวงก็ขึ้นชื่อลือชาอุ้ยแขมจากศรีสะเกษไม่ธรรมดาแล้วพี่ผมว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงโอ้ยยังใส่กลางกันมาเต็มๆใส่กันมาเข้มๆใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้า
ออกตัวนี้ออกมาก่อนตอนนี้เขาวงนาวานี่กับแชมป์ตัวจริงเสียงจริงจากจังหวัดพิจิตรแล้วก็พี่น้องจากกำแพงเพชรหนีออกมากันแล้วที่พยางสื่อเสียงโด่งดังให้พี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราในนามของเขาวงนาวาวิทยสปอร์ตทีมมังคุเซียกุยเริ่มเปิดหนีออกมาก่อนแล้วจ้า
สุดท้ายก็
พรวด
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือยาวกลางไม่เกิน 40 ใบพาย ระหว่างเรือเจ้าแม่ตะเคียนแก้วพบกับเรือเขาวงนาวาบีทีสปอร์ต ผลการแข่งขันครับเป็นเรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงินครับ คือเรือเขาวงนาวาบีทีสปอร์ตเป็นฝ่ายชนะด้วยเวลา1 นาทีกับ 16 วินาที